สบายดีืันนี้เขามาให้อาหารป่าคือเก่าเนาะตอนเช้านี้ถือว่าฝนตกเขาให้อาหารน้อยแล้วตอนนี้เขาจะเพิ่มอาหารขึ้นไปป่านี่บอกเลยว่าโคตรใหญ่โคตรงามตัวใหญ่ตัวงามตุ้ยดีมาให้อาหารหนองนี้เป็นตอยู่ประมาณสาวสามสาวี่ต้น เป็นเวลากประมาณ3โมงยังวันที่3เดือน7 2 0 2 6 5. บอกเลยว่าป่านน่โคตรง้มสูงให้เบิกน้องนี่อีกจาก2เดือนเขาก็สิได้ขึ้นปนะ่าแล้ว